สวัสดีครับนะครับ พบกับผมนะครับต้าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พามาดูที่ดินสวยๆอยู่ ตำบลนะครับสว่างนะครับ บ้านบัวนะครับอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครเหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้ก็พามาดูที่ดินแบบ ที่ เนื้อที่1ไร่ครับ เนื้อที่1ไร่นะครับ ที่ดินติดถนนใหญ่นะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ อยู่บริเวณ บ้านบัวนะครับ หรือแถวๆอำเภอพรรณานิคมนะครับ ติดกับถนนใหญ่สัญจรสะดวกนะครับ เข้าเมืองแค่ประมาณ 30 กิโล ไปถึงดงมะไฟอยู่ประมาณ 10 กว่ากิโลนะครับ ที่ดินบ้านบัวนะครับ ติดถนนใหญ่อยู่ข้างหลังนะครับ เป็นติดถนนเนี่ยประมาณ 40 เมตรนะครับ นี่นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ เดี๋ยวผมจะ อธิบายคุณสมบัตินะครับ ของที่ดินแปลงนี้ก็คือพื้นที่ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ติดถนนใหญ่อาจจะต้องถมอีกไม่กี่สิบรถนะครับ แล้วก็สามารถปลูกบ้านได้นะครับ ดินแข็งครับ บริเวณนี้ดินแข็งนะครับ แล้วก็ อยู่ท้ายๆหมู่บ้านนะครับ ก็ค่อนข้างสงบในการที่จะทำบ้านเรือนที่พักอาศัยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถ สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ นี่ครับดูที่ดินเต็มแปลงนะครับ จนถึงขอบป่านี้นะครับ นี่นะครับ ที่ดิน1ไร่ครับ กว้าง 40 ติดถนน 40 เมตรนะครับ ก็ลึกเข้ามาก็คือ 40 เมตรนะครับ ที่ดินก็ดินแข็งดินแน่นนะครับ ตรงข้างหน้านะ ข้างหน้าเป็นถนนนะครับ ติด ถนนเลยไฟฟ้าถึงนะครับประปาถึง นะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายอยู่ตรงถนนให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือหน้าที่ดินนะครับ นี่ครับ อาจจะมีป่าหน่อยนะครับ แต่สามารถเชื่อมทางได้ถนนนะครับ ถนนนะครับ ไม่ห่างไกลผู้คนนะครับ ติดถนนใหญ่ครับ ติดถนนเส้นสูงเนินอากาศนะครับ คมนาคมสะดวกแน่นอนนะครับ สัญจรสะดวกนะครับ นี่คือหน้าที่ดิน อาจจะรกหน่อยนะครับ แต่เราก็เดี๋ยวรื้อให้นะครับ ลักษณะนะครับ หน้ากว้างติดถนนเนี่ย 40 เมตรนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ